ตื่นเต้นทุกคน ฉีด Botox จ้า ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดทุกคนตอนแรกเราตื่นเต้นมากคิดว่ามันจะเจ็บใช่ไหมแต่พอฉีดเข้าแล้วอ่ะ มันไม่เจ็บเลยทุกคนคือแบบมันดีมากแล้วหมอก็มือเบามากทุก
Like that it's easy to figure you out. If I can have you now, then easy's what I'm about. Do I want you or do I want the commitment?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kanok is Happy นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปทำสวยกันจ้า นั่นก็คือการฉีด Botox ครั้งแรกของบีนั่นเองนะคะ ซึ่งการฉีด Botox ครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากมากทุกคน แต่ว่าจะต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เอ่อถ่ายหลังจากที่ฉีดแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยเรานะคะต้องการแค่จะไปสอบถามข้อมูลเฉยๆทุกคน แต่ปรากฏว่าคุยไปคุยมากับพี่พนักงานนะคะ ก็คือได้ของแถมมาเยอะมากทุกคน เราก็เลยแบบว่า เออไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่าพอซื้อคอร์สอะไรเสร็จแล้วเนี่ย พี่เขาก็เลยให้ฉีด Botox อะไรได้เลยภายในวันนั้นเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องรอวันอื่นนะคะ เราก็เลยแบบอ้าวปุ๊บปั๊บมาก เราก็เลยแบบอ่ะโอเคทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เราก็เลยแบบว่าต้องมาถ่ายให้ย้อนหลังนะคะ ว่าเออแบบวันนั้นเนี่ยมีการซื้อคอร์สอะไรไปบ้าง แล้วก็มีการทำอะไรไปบ้างนะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยบีทำเอ่อ Botox นะคะ ซึ่ง Botox เนี่ยเป็น Botox ช่วงแก้มเนาะ แล้วก็หน้าผากนะคะ เพราะว่าหน้าผากเนี่ยมีรอยย่นนะคะ ซึ่งจะบอกว่าหน้าผากเนี่ยจะเห็นชัดมากทุกคน เพราะว่าหลังจากฉีดแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่ารอยย่นบนหน้าผากเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือเนี่ยดูดิไม่มีแล้วทุกคน คือแบบเรารู้สึกตื่นเต้นมาก คือเราอยากลุ้นกับแก้มมากนะคะ ว่าจะเห็นผลเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะเห็นผลนะคะ ซึ่งที่เราฉีดไปเนี่ย เราฉีดตรงช่วงตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เอ่อฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าทุกคนเห็นคลิปก่อนๆของบีเนี่ย ใต้ตาของบีอ่ะจะมีแบบร่องลึกแล้วก็คล้ำนะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็เลยฉีดตรงช่วงตรงนี้นะคะ ให้นะคะ ฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ ตาก็จะดูแบบเต็มขึ้นนะคะ ทุกคน โอ๊ยตื่นเต้นมาก หลังจากนั้นเนี่ยเออเราก็ไปฉีด fat นะคะ ทุกคนฉีด fat เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะฉีดต้นแขนหรือจะฉีดท้องหรือจะฉีดขานะคะ ทุกคน ซึ่งวันนั้นเนี่ยบีก็ได้ทำการฉีดที่ต้นแขนนะคะ ทุกคน เพราะรู้สึกว่าต้นแขนเนี่ยใหญ่แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เออมันก็รู้สึกว่ามีไขมันเยอะอะทุกคน แล้วก็เลยให้คุณหมอนะคะ ฉีดให้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการทำ Brazilian ทุกคน ซึ่ง Brazilian เนี่ยเราก็มีการซื้อคอร์สไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วก็มีการเลเซอร์รักแร้นู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคอร์สแรกที่บีซื้อไว้ก่อนแล้วนะคะ ส่วนไอ้ที่ซื้อเพิ่มเนี่ยก็คือพวก Botox กับฟิลเลอร์อะไรพวกนี้แหละทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ไปดูบรรยากาศนะคะ ในการทำวันนั้นนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็มีกระบวนการยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจะต้องขอบอกก่อนเลยว่า Botox เนี่ยคุณหมอนะคะไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคส่วนตัวของคุณหมอเนาะคุณหมอก็เลยแบบอ่ะขออนุญาตไม่ให้ถ่ายนะคะ เราก็เลยถ่ายได้แค่บางจุดบางส่วนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องแล้วนะคะทุกคนเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Brazilian ทำยังไงนะคะ แล้วก็จะรู้สึกยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
Brazilian ไหมเป็นเยอะแยะแต่พอยิงแล้วอะ แรกๆอะขนมันจะแบบขึ้นไม่เสมอหน่อย
อืม
อ่าหมอก็จะลอง
ทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าจะทำอะไรนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบีลงคอร์สใหม่แบบจุกๆเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ฮัลโหล เราเพิ่งกดสิวไปนะคะทุกคน แล้วก็เสร็จแล้วก็พนักงานเขาก็มาร์กหน้าให้นะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณห้านาทีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเขามาลอกให้นะคะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำไปฉีด Botox กันต่อ ไปฟิลเลอร์ใต้ตากันต่อ โอ้ย วันนี้จุกๆจริงๆทุกคน เราต้องสวยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกันมากทุกคน เพราะว่าเอ่อมีโปรโมชั่นใหม่นะคะ ทาง The Pool Bangkok Clinic เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นสิ้นปีทุกคน แล้วก็มีสิทธิ์จำนวนจำกัดด้วยนะคะ ถ้าใครเนี่ยสนใจเนี่ยเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็เสียเงินไปกับการฉีด Botox จ้า ก็คือเราเราแบบตัดสินใจมาพักใหญ่แล้วนะว่าเออแบบเราอยากจะฉีดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะบอกว่าไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดทุกคนตอนแรกเราตื่นเต้นมากคิดว่ามันจะเจ็บใช่ไหมแต่พอฉีดเข้าแล้วอ่ะ มันไม่เจ็บเลยทุกคนคือแบบมันดีมากแล้วหมอก็มือเบามากทุกคนแล้วก็เออประทับใจจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย ที่มีเพิ่มเติมมาด้วยเนี่ยก็คือฉีดลดไขมันที่แขนนะคะ ทุกคนแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ แล้วก็ Botox กรอบหน้าแล้วก็หน้าผากเนาะ ส่วนผลลัพธ์เนี่ยคุณหมอบอกว่า หน้าผากเนี่ยที่เราฉีดไปนะคะ ก็จะเห็นผลประมาณ สามถึงเจ็ด วันเนาะส่วนกรอบหน้านะคะที่จะให้มันวีขึ้นหรือให้มันกระชับขึ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะคะ ก็เราก็ค่อยมาดูอีกทีนึงว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยกรอบหน้าเนี่ยมันจะชัดขึ้นหรือเปล่านะคะ ส่วนเหนียงเนี่ยเราก็ซื้อคอร์สด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันทำซ้อนกันไม่ได้นะคะ ทุกคนมันจะตีกันนะคะ ส่วนหางตาเนี่ยคุณหมอเนี่ยเว้นไว้ให้ก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยฉีดใต้ตาไปเนาะแล้วก็มันเดี๋ยวมันจะเอฟเฟกต์กันนะคะ ก็คุณหมอบอกว่าประมาณ สองถึงสาม วันก็ค่อยกลับมาฉีดใหม่นะคะ หลังจากนี้เราก็อาจจะติดเข็มเรื่อยๆนะคะ ทุกเดือนนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากสวยก็สามารถเข้าไปสอบถามราคาได้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็เราก็มารีวิวให้ประมาณนี้เนาะตื่นเต้นทุกคนเออนั่นแหละก็จะได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็รอดูผลกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย